มาต่อวัดที่สองครับผม วัดที่สองนะครับผม วัดป่าคุณคำวิปัสสนานะครับ เนี่ยครับผม อันนี้ก็จำลองมาจากองค์พระธาตุพนมนะครับ ภายในบริเวณวัดนะครับผม สวยงามนะครับผม สวยงามนะครับ เดี๋ยวเราไปกราบพระกันนะครับ เดี๋ยวเราไปกราบพระกันครับผม ต้นสาระไทย ไม่สาระไม่ใช่สระเป็นสาระ พระนอนนะครับผมองค์ใหญ่มากท่านผู้ชม องค์ใหญ่มากเลยนะ องค์ใหญ่มากเลยนะครับ องค์ใหญ่มากท่านผู้ชม น่าจะเป็นพระนอนที่ใหญ่ที่สุดในสกลนครแล้วล่ะ องค์ใหญ่มากเลยนะครับ นะครับท่านผู้ชมครับพระเยอะมากเลย เป็นพระปางมารวิชัยนะครับผม ปางมารวิชัยแบบสุโขทัยนะครับ เป็นมารวิชัยแบบสุโขทัยนะครับผม องค์ใหญ่มากนะครับท่านผู้ชม องค์ใหญ่มากครับผม เดี๋ยวเราไปเดินรอบกันนะครับท่านผู้ชม พระเยอะมากนะครับผม มีพระพุทธรูป ล้อมรอบองค์พระ ล้อมรอบเลยนะครับผม อันนี้ด้านหลังนะครับผม ด้านหลัง ด้านหลังนะครับท่านผู้ชมครับ ด้านหลังนะครับ เสียดายประตูทางเข้าปิดครับ เพราะมีเปิดเธอเนาะ องค์พระนั่นเนอ เสียดายประตูทางเข้าปิดครับผม อันนั้นก็เป็นอักษรธรรม น่าจะเป็นอักษรธรรม อักษรธรรมนะครับผม มุมนี้สวยมากนะครับท่านผู้ชม มุมนี้สวยมากเลยนะครับ มุมนี้สวยมากเลยนะครับ มุมนี้สวยมากนะครับผม อันนี้ก็เป็นพระนอนนะครับ นะครับผม องค์ใหญ่มากนะครับผม ก็เป็นการจำลองมาจาก องค์พระธาตุพนมนะครับท่านผู้ชม จำลองมาจากองค์พระธาตุพนมนะครับ มีท้าวเวสด้วยนะครับ พระพุทธรูปเยอะมากนะครับท่านผู้ชม องค์ใหญ่ อันนี้ก็เป็น มณฑปขนาดย่อยนะครับผม เป็นมณฑปขนาดย่อย อ๋อ อันนี้น่าก็จะเป็น คล้ายๆหลวงปู่ฟั่นนะครับท่านผู้ชม คล้ายๆหลวงปู่ฟั่นนะครับผม คล้ายๆหลวงปู่ฟั่น หลวงปู่อะไรไม่รู้ นะครับ แล้วก็มีอุบาสกสองท่านนะครับ คอยนั่งเฝ้าอยู่นะครับ นี่ก็เป็น พระ ปางปฐมเทศนา อันนี้ก็เป็นพระนาคปรก นะครับผม แล้วก็มีหลวงปู่ บรมครูเทพโลกอุดรนะครับ แล้วก็มี สมเด็จพระสังฆราชบังกลาเทศด้วยนะครับผม อันนี้หลวงปู่ทองนะครับผม อันนี้ก็คือหลวงปู่ขาวนะครับ หลวงปู่ขาวนะครับผม หลวงปู่ขาวนะครับ ชมเกวียนโบราณนะครับ เกวียนโบราณนะครับผม สมัยนี้หาดูได้ยากแล้วนะครับผม เนี่ยครับเกวียน เกวียนนี่ก็หักหมดแล้วนะครับเนี่ยนะครับ อันนี้ก็คือเกวียนโบราณนะครับผม เนี่ยครับไม้ก็หักหมดแล้วนะครับผม นะครับ เกวียนโบราณ ผมเคยนั่งตอนเป็นเด็กนะ ผมเคยนั่งตอนเป็นเด็กนะครับ เนี่ยครับท่านผู้ชม เกวียนโบราณนะครับผมเคยนั่งตอนเป็นเด็ก อันนี้ก็เป็น ภาพวาดนะครับผม แล้วก็ ตัวหนังสือนี่จะเป็นอักษรลาวนะครับ ประวัติความเป็นไปเป็นมานะครับผม ประวัติความเป็นไปกันมานะครับ ผมอ่านไม่ออกครับ เนื่องจากว่าเป็นภาษาลาวนะครับผม อ่านไม่ออกครับผม อันนี้คงจะสื่อถึงว่าท่านมาสร้าง วัดนี้นะครับ ไม่รู้ว่าอ่านมาอะไร อ่านไม่เป็นเลยครับอ่านไม่ออกเลยครับนี่ก็เป็นพระพุทธรูป ศิลปะลาวนะครับผม อ่านไม่ออกเหมือนกันครับ พญาหิรัญสารบดี4 ล้านช้างนะครับผม เนี่ยครับผม ผม อ่านไม่ออกครับ ก็คงจะประวัติของท่านนะครับ ว่าท่านทำอะไรยังไงแบบไหนนะครับผม ก็มี ประวัติอะไรต่างๆของท่านนะครับ อันนี้ก็คือประวัติบ้านกลางนะครับผม เมื่อปีพ.ศ. 2426 ท้าวขุนพลหรือพรานดา และท้าวนนทเสนหรือพรานนามสองพี่น้อง ได้อพยพมาจาก เมืองมหาชัยกองแก้วประเทศลาว ในปัจจุบันก็คือแขวงคำม่วน ระยะทางจากแขวงคำม่วนถึงเมืองมหาชัย เป็นระยะทาง 50 กิโลเมตร อพยพข้าม ห้วยไคร้หรือที่เรียกแม่น้ำโขงในปัจจุบัน อ๋อแต่ก่อนเรียกว่าห้วยไคร้นะครับแม่น้ำโขง มาตั้งถิ่นฐานอยู่ที่บ้านง่อนบ้านหัน ในเขตอำเภอสว่างแดนดิน ต่อมาพรานดาผู้เป็นพี่ชายได้ออกมาหาล่าสัตว์ที่บริเวณหุบเขาภูพาน และได้พบความอุดมสมบูรณ์บริเวณหนองกกกอก อยู่ทิศตะวันออกของบ้านกลางในปัจจุบันนะครับ จึงต้องการตั้งถิ่นฐานในบริเวณนี้ จึงพากันชักชวนพรานนามผู้น้องมาดูความอุดมสมบูรณ์ พรานนามจึงได้กลับไปชวนญาติพี่น้องมาตั้งถิ่นฐานอยู่กับพรานดา และตั้งชื่อหมู่บ้านว่าบ้านกลางภู และมีการตั้งนามสกุลขึ้นคือ ไพคำนาม และตั้งวัดขึ้นแห่งหนึ่งอยู่ทางทิศเหนือของหมู่บ้านกลาง ปัจจุบันดอนเจ้าปู่ ต่อมาพรานนามอยากจะแยกไปตั้งถิ่นฐานแห่งใหม่ พรานดาพี่ชายจึงแนะนำให้ไปตั้งหมู่บ้านอยู่บริเวณทิศตะวันออกเฉียงเหนือใกล้กับหนองผักอีเลิศ และตั้งชื่อหมู่บ้านว่าบ้านผักคำภู ตำบลนาในอำเภอพนานิคมในปัจจุบัน นายพรานดาคือผู้ก่อตั้งหมู่บ้านกลางครั้งแรก และเมื่อมีประชากรเพิ่มมากขึ้น จึงได้ประชุมคัดเลือกผู้นำหมู่บ้าน โดยเลือกเอาผู้ที่มีอายุมากที่สุดตามลำดับคือ 1. พรานดา 2. ขุนทิพย์ 3. นายชากำนัน ต่อมาได้มีการเปลี่ยนแปลงการปกครอง จึงได้มีการเลือกตั้งผู้ใหญ่บ้านขึ้น เรียงลำดับดังนี้ 1. นายสังไพคำนาม นายจันใสโคตรลาคำ นายม่อมไพคำนาม นายอวนพลตา นายกรอนไพเรืองโสม นายพรไพคำนาม นายเสงี่ยมไพคำนาม ต่อมาปีพ.ศ. 2540 มีการแยกหมู่บ้านออกเป็นสองหมู่คือ หมู่ 3 และหมู่ 8 มีนายเวียงฤทธิ์ไพคำนาม ปีพ.ศ. 2544 ได้แยกเพิ่มอีกหนึ่งหมู่บ้านเป็นหมู่ที่ 10 มีนายวิรัตไพคำนามเป็นผู้ใหญ่บ้าน ในปัจจุบันมีวัดทั้งหมด 3 วัดคือ 1. วัดบ้านกลางภู 2. วัดป่าบ้านกลาง 3. วัดป่าคำคูณวิปัสสนา วัดที่ตั้งครั้งแรกคือวัดดอนปู่ตา แล้วย้ายมาตั้งที่คุ้มนายบัวเริง มีพ่อด้วงและพ่อต้น และต่อมาได้ย้ายมาเป็นวัดในปัจจุบันคือ 1. วัดบ้านกลางภู 2. วัดป่าบ้านกลาง 3. วัดป่าคำคูณวิปัสสนาคูณคำวิปัสสนา ซึ่งมีหลวงปู่ขาวพุทธลกิโตเป็นเจ้าวาดในปัจจุบันนะครับ นี่ก็คือประวัติความเป็นมาของประวัติบ้านกลางนะครับผม กระรอกเผือกนะครับท่านผู้ชม กระรอกเผือกแล้วก็เหาะดอนครับ ต้นยางนาครับผมดอกเต็มไปหมดเลยนะครับท่านผู้ชม ต้นยางนาดอกเต็มไปหมดเลยครับ นี่เป็นต้นข่อยนะครับผม
แม่น
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ก็
อันนี้ก็เคยมาแล้วก็ยัง
มาที่วัดเทพกัญญารามครับผม
มาฮอด
เดี๋ยวเราไปกราบพระกันนะครับ เดี๋ยวเราไปกราบพระกันนะครับผม พระกันนะครับผม
ตอนเขาอันคู่บั
รูปเหมือนหลวงปู่สุธรรมธรรมปาโลนะครับผม เนี่ยครับ ท่านก็ยังสังขารขันอยู่นะครับผม ยังไม่ได้ละสังขารนะครับ ยังไม่ละสังขารนะครับผม คุณยายยกหินนะครับ โอ้โอ้เอาขึ้นได้ขึ้นได้ เอาขึ้นได้ ได้สมัยก็ขึ้นได้สมัยนั้นละเอาขึ้น เออ เออ โอ้
มันจะขึ้นอยู่กับที่
อืม อืม อืม
เดี๋ยวหันเธอนายกตุ้ยเธอล้านหนึ่งนี่ดิ
อื ม
มียกดอก
อืม อืม
เห็นบอกลาว80 กว่าปีเจ้ายก
วัดป่าก็จะมี คุณยาย กำลังกวาดลานนะครับ ต้องพูดเสียงเบาๆนะครับผม ต้องพูดเสียงเบาๆนะครับผม เพราะว่าคุณยาย กำลังกวาดลานนะครับผม คุณยายกำลังกวาดลานนะครับผม อันนี้ก็เป็น วัดที่อยู่ในป่านะผม วัดที่อยู่ในป่านะครับ อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นอะไร นะครับ อันนี้เป็นอุโบสถครับผม อุโบสถนะครับอู้หลังใหญ่อยู่นะ อุโบสถหลังใหญ่อยู่นะครับผม อุโบสถหลังใหญ่อยู่ครับ อุโบสถหลังใหญ่อยู่ครับผม เดี๋ยวปีนี้ก็จะปิดทองฝังลูกนิมิตแล้วนะครับผม อันนี้เป็นหอระฆังนะครับ เดินไปที่อุโบสถกันนะครับผม ตรงที่ประตูนี้ก็จะมีพญานาคนะครับ เป็นพญานาคนะครับผมพญานาคเก้าเศียรนะครับผม พญานาคเก้าเศียรนะครับ พญานาคเก้าเศียรนะครับผม เนี่ยครับ เราเดินเข้าอุโบสถกันนะครับ เดินเข้าอุโบสถกันนะครับผม เดินเข้าอุโบสถกันนะครับ อุโบสถกันหลังใหญ่มาครับผม หลังใหญ่นะครับผม ก็จะมีพญานาคนะครับผม พญานาคเก้าเศียรนะครับ โอ้ เนี่ยครับผม พญานาคเก้าเศียรนะครับผม พระประธานที่หน้าอุโบสถนี่ก็เป็นพระนาคปรกนะครับผม เป็นพระนาคปรกนะครับ เป็นพระนาคปรก พระนาคปก พระนาคปกนี่ก็เป็น พระ ปางสุดท้ายที่พระพุทธองค์ทรงเสวย วิมุตติสุขนะครับผมในสัปดาห์ที่7นะครับ ในสัปดาห์ที่7นะครับผม อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ อุโบสถเป็นราหูนะครับผม เป็นราหูนะครับ ข้างหลังก็มีพระ นะครับผม องค์สีดำนะครับ พญานาคก็จะเป็น ดำแดงนะครับผม ดำแดงนะครับผม
พระประธานนี่ใหญ่บ่
ใหญ่พระพุทธชินราช
โอ้เป็นพระพุทธชินราชเนาะ
จ้ะ
ของเราเป็นหลวงพ่อองค์แสน
แม่น
เพิ่นเลือกเอาเพิ่นเลือกเอา
ของวัดเฮาบัด
มาไหว้พระที่ วิหารนะครับผม มาไหว้พระที่วิหารนะครับ โอ้ เป็นพระนาคปกครับผม เป็นพระนาคปกนะครับ อยู่ที่วิหารครับผม เป็นพระนาคปกนะครับท่านผู้ชมครับ ครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ผมก็ มาที่อุโบสถวัดเทพปัญญารามนะครับผม อำเภอเมืองสกลนครข้างหลังผมก็เป็นพระนาคปกนะครับ ก็ได้พาท่านผู้ชมมาไหว้พระนะครับผม แล้วก็ได้มาไหว้พระด้วยได้มาเที่ยวด้วยครับผม ก็ขอสิริมงคลจงเกิดมีแก่ FC ทุกท่านนะครับ ขอให้ FC ทุกท่าน จงเป็นผู้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับ ที่ได้ รับชมคลิปรับชมคลิปที่ผมถ่ายทำนะครับผม ขอขอบคุณท่านผู้ชมนะครับ อย่าลืมนะครับผม กดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องมหาพาเลาะด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผมขอบคุณครับ